กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อสาวเหมยบ้านป่าก็อยู่พี้แหละเนาะ ก็ทางมา อ่า หาทางน้องอุบลเพิ่นเนาะ ก็คือมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดห้องน้ำเพิ่นฮอดขั้นตอนใดแล้วหรือว่าจั่งใดเนาะ ก็คือทางสาวเหมยเองก็ได้มาแต่ตอน อ่า ที่ว่ามอบเงินแต่มื้อนั้นพู้นแหละเนาะ ก็ในมื้อนี้ก็ ก็สิลงมาหาทางน้องเพิ่นมาเบิ่งเยี่ยมยามเพิ่นหั้นแหละเนาะว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าเกิดลูกแล้วเนาะ อ่ะ จั่งใดก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นเลย
สบายดีน้องอุบล
สบายดี
โดย
โดย
ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ
มื้อนี้ก็มาหลายผู้หลายคนมาเยี่ยมเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น
นอนหลับคือเก่าบ่
โอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ย
อื
เป็นตาหึงเฮ้ย
มเจ้าเปิดเบิ่งดูล่ะ
คืนนี้เพิ่นพาแหน่เพิ่นบ่ให้ปานใดเอานอนอู่
แน่
อ๋อ นอนอู่เฮ้ย
มีอู่อ้อมีอู่พี่น้อง
บ่
อู่ผ้า
เอานอนอู่จั่งพอเพิ่นว่าจั่ง อั่น
อืมอย่าดอกเฮ็ดได้ก็เฮ็ดดอกขอแต่บ่หายเนาะ
อันนั้น แม่น พับลงได้บ่ พับได้บ่
บีบ
เอ๊ะ
เบิ่ง
เอาไปพุ่นก็ได้เด้
เด้
นี่อันอย่าไปบีบเลยนะลูกอะตำเอิกลูกตึบบ่ได้
แม่น เราต้องเอาออกมาบีบอยู่นอกพี้
เอาบีบอยู่นอกเด้อ
ใส่เบิ่งหา
ก็คัดไว้คักแน่ได้เนาะ
อ้าโธ่ ตามุ้ยอยู่เฮ้ยนี่เฮ้ย เพิ่นนอนเฮ้ย
เพิ่นนอน
นอนคุมื้อดอกเพิ่น
กลางวันน่ะนอนกลางคืนพู้นแหละ
ยามเว็นเนาะ
อ้าว ก็ยังว่าร้องเพลงม่วน
อืม
ร้องเพลงเมื่อยเด้อจ้ะ
หมอลำ
กลางคืนน่ะให้บ่กลางคืน
อืม
กลางวันกินนมแล้วก็เอาขึ้นนอนอู่
อ๋อ เฮ้ย วิดอะเนาะ บ่ได้วิดบ่หรือว่า
โดย วิด
อ๋อ
อู่หยุดแล้วก็ให้เด้อบัด
อืม
แหน่
อ๋อ
มึงเซ็ตสิเปลี่ยน
ต้องไกวตลอด
มักโยกแท้น่ะ
เฮ้ย สิเปลี่ยน สิเปลี่ยนกันวิดว่าซั้นซะเนาะ
อืม
แม่เพิ่นวิดนำคืนนี้
โอ
อืม้
โยกตลอดเวลานะนะ
เอาห้องหายแล้วนี่
เนาะ
ปิ้งไก่อันเดียวมื้อนั้นแหละ
อ๋อ
เบิดเลย
อ๋อ เรามาจักมื้อแล้วเฮ้ยนี่
บ่แม่นสองมื้อแล้วบ่บ่ข้อยมาผู้เดียวเด้
เฮ้ยบ่แม่น
สามมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อนี้เดะ
มันคลำแน่เนาะ
โดย
อืม
คันสิกินกบก็ย้านเจ็บท้องคือเก่า
เจ็บท้องมากินกบน่ะ
โดย
อืม
ปิ้งได้ค่ะปิ้งก็เจ็บ
ปิ้งกินแล้วมื้อนั้นเจ็บท้อง
อ้าวคือลมพัดแต่นางมันรุดบ่น่ะ
มันหลุดได้มันขาดเชือกมันขาด
โอ้เบิ่งสิไปมัดให้ อืม
ถือกับกบเนาะ
ลมเข้ามาเนาะว้า
โดย
อืม
ม่างออกบ่น่ะ
บ่ เพิ่นบ่ได้แอ้มเดะแต่บัดนี้น้องมาแต่โรงหมอแล้ว
อืมรุด
มันหลุด
เพิ่นเอาอันนี้ขังไว้
บ่ได้แอ้มบ่ได้ขังไว้
แม่น มันสิถูก
โอ้ลมพัดได้มื้อนี้น่ะมันขาดได้บ้านนางอันนี้
โดยมันขาดได้เชือก
มันสิพัดลูกชายเพิ่นแหล้ว อยู่เนาะ ลูกชายเพิ่นก็นอน
ลูกผู้ชายเนาะ
ลงเด้งลงเด้ง
โดย
<coughs>
แด้บัดนี้เนาะมืดแต่ยากเนาะใส่ตัวลมพัดเนาะ
ผู้ชาย
บ่มืดดอก
แม่น
ได้อยู่บ่
ลมพัดคนน้อยหั้นน่ะ
คันแบบว่าอ้าวแรงก็เพิ่นให้ได้แบบเถียงมา
อืมคันฮ้อนน่ะให้บ่เพิ่น
โดย
แหน่ เพิ่นก็บ่ถูกใจเพิ่นอีกได้ ยังบ่ฮอดทิศบ่ฮอด ฮอดบ่ทิศนะ ยังบ่ฮอดมื้ออื่นเนาะ ทิศเนาะ
วันที่สิบมื้อนี้ก็วันที่สิบหก
มันก็ได้จักมื้อแล้วจ้ะนี่นะเกิด
หกมื้อ
หกมื้อนี้
หกมื้อนี้
โอ้ก็ได้หกมื้อ
โดย
แม่น อืม
อืมยามเว้นแลหลับปุ๋ยเลย
จักหน่อยก็เดือนหนึ่ง สองเดือน สามเดือน ใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อย
คิด
แม่น
คิดว่ามื้อใดสิออกกรรมซั้นเนาะ
คลาน
ว่าสิอยู่เอาจักสิบมื้อนี่แหละว่ะ
อืม หาก็ได้หก
อืม
สิบมื้อ
มื้อหนึ่งเนาะ
เด้
สิบมื้อโดย
อยู่ ขี้คู่อยู่นี้หรือว่าเอาไส เอาเอาขี้บ่
ไปอันนั้นบ่ ไปเกิดอยู่โรงหมอได้เนาะ
โดยแม่น
แม่น
โอ
ไปได้อยู่โรงหมอ้เมือง
ไปได้อยู่โรงหมอเมือง
เด้ก็โซเฟอร์รถเราก็อยู่ข้างข้างนี่แหละ
โอ้
บ่ได้ก็บ่ได้ขับมื้อนั้นเนาะนาง
สาวบุญตาพาไปบ่
โดย
มื้อนั้นก็บ่ได้ขับ บ่นำส่ง
ให้ชมขับบ่
แม่น ขับจะได้รถอยู่ทางหนึ่งคนอยู่ทางหนึ่งเนาะ
โดย โทรไปเพิ่นก็อยู่ในดองในบัดนี้
โทรหากันอึกกระทึกอือ
อืม เพิ่น เพิ่นยังคางมปลาอยู่เดะเพิ่น
โอ
เออ
้
กับอั่นไปหาสาวแหล่แหน่
อืม สาวไลสาวพินบ่
ไปนำกันเลย
โอ้ นำกันมื้อน่ะบ่ เขาเจ้าแยกทางแยกกันเด้ ตีสามพากันแยก
อ๋อ
สาวพินกับสาวไลก็เมือ ข้อยก็มาเรือนแม่มาหาลูกเด้ พอดียกโทรศัพท์ออกมาเห็นน้องอุบลแชตเด้
อ๋อ ว่าเจ็บท้อง
ว่าแม่น <laughs> ซั้นก็เบิดคืนอยู่หั้นแหละบ่ได้มาแล้ว
โดย
พากันนอนเด้
พากันงมอยู่พู้นเลยติ
บ่ พากันนอน
บ่ บ่ได้งมนะเซางมแล้ว
นอนว่าสินึ่งข้าวนึ่งน้ำช่วยเขาเจ้า
โอ้
มามาคิดเบิ่งย้านลูกไห้
โอ้ไปงานดองเจ้าก็
แม่นแม่นเพิ่นยังคาเต้นรำวงอยู่นะ <laughs> ยังคางม
แม่น <laughs> โอ้รำวงก็งานแรกแหกหมานเนาะ ก็บ่ให้เสียชื่อจัดไป
อือ เต้นบ่ให้เว้าว่าซั้นซะ
โอ๊ย
งงหมดคืน
โดนโดนเทื่อบ่
แอว แอว อั่น จากเอวสามสิบห้าตอนนี้เหลือสามสิบสองบ่จักบ่ <laughs> ฮ้อนเด้อซะ
เอวลั่นปัดลั่นปัดพู้นแหล้วข้อยเฮ็ด
เนาะ หลายนิ้วเติบบ่
<laughs>
<laughs> เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันก็ม่วนอยู่ดอก เวลา เวลาอย่าฟ้อนอย่าเต้นพู้นแหล้วเจ้า
ผักพริกน้องก็กินได้บ่ผักกะ กินอยู่บ่
น้องยังบ่ได้กินเลย กินแต่ปิ้งกบกับไก่นี่กับตำ
เพิ่นคารำเพิ่นบ่คือเรา
อืม
เรานั่น
เนาะ ทางนี้เธอ
คำบ่ได้
เจ้ากินบ่
ผักตำแจ่ว
โอ๊ย ข้อยบ่ได้เคยอันนั้นใด
ตำกะปูข้อยกินตำกะปูนะ เพราะว่าเรากินแบบ
หมักแตงก็มีอยู่หั้กย้านกินแล้วย้านเพิ่นยึงท้อง
เออ แม่นอยู่คัน
อืมเพราะ
อืม
มักแตง
ลูกกินนมแม่เนาะ
โดย
แม่น จักเอาเถอะเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดซะอันนี้ช่างบ่ได้มาบ่
มักแตงข้อยก็กินอยู่
เพิ่นไปขายหมากแตงเพิ่นว่านี่ มื้ออื่นเพิ่นมา
อืมสร้างปลูกหมากแตงเนาะ
โดย
บ่ติเพิ่น
โอ้ ตั้งแต่
อืม
หยุดอีก ยังบ่แล้ว
อดเอาทางน้องเพิ่นก็จั่งใดก็ได้กินเบิดแหละเนาะ
ยังบ่แล้วบ่ห้องน้ำก็ยัง
อืม
ลูกหันแรง
ยังอยู่ทันได้แล้ว
ช่างบ่มาเดะ
โดย คันมามื้อนี้เพิ่นก็สิสาบสิหยังแล้วอยู่ดอก
เพราะว่าสังกะสีนี่ก็มุงเรียบร้อยเนาะ
อืม
โดย แม่น เพิ่นมุงแล้ววานนี้หลังกะสี
มาแล้วก็มีแต่ฉาบ
อืม
แล้วก็ติด
เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งลงไปเบิ่ง
กะโลไปซื้อแล้วบ่กะโลเนาะ
ยัง เพราะว่าเพิ่นสิไปซื้อมื้อนี้แหละ
นี่เพิ่นสิไปซื้อกะโล สีหยังเดะ
เอาตัวหยาบหยาบเด้อ บอกพ่อเด้อ
โดย เพิ่นสิเอาตัวแบบมันแบบมีลาย
บ่มื่น อืม
แม่น โอ้ เอาตัวอันนั้นเพิ่นว่าหัวไถไปอยู่เนาะ
มันมื่น
<laughs> เข้าห้องน้ำ
ถึกน้ำแล้วมันมื่น แต่ว่าตัว
เออ
ตัวอยู่ในอันว่าที่ปูบ่อยู่ในอันอ่างน้ำก็
จักเพิ่นว่าสิปูแผ่นหนึ่ง
คันปูต้องปูเบิดเลยเนาะ
ปูโลดจั่งคักนางเอ้ย
อืม
ปูแล้วน้ำมันจั่งอันนั้นเนาะ
เวลาเราคล้องมันจั่งแม่นมันจั่งสะอาด
เวลาเราปิ้งเรานั่นใส่
แม่น
มันจั่งบ่เป็นไคเนาะเอื้อย
อืม
อืม
คันแม่นปูเพิ่นก็สิบ่ได้ปูขึ้นเบิดนำอ่างนะ เพิ่นสิเอาขึ้นแผ่นหนึ่งบ่
อืม
อืม
จั่งว่าเนาะ เบิ่งตัวจริงเนาะ
โดย
แนวใดก็ เทิง
ทางเราก็ขึ้นมาเทิงเลยบ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำว่าก่อนขาลงพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ
อยู่ลุ่มอยู่ล่าง มื้อนี้ก็คือว่าอากาศอยากร้อนร้อนเนาะ ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้เป็นผื่นเป็นหยังบ่
บ่ หากแต่ว่าตุ่มจักตุ่มหยังน้อยน้อยมันเป็นจุดใสใส
โอ้ ผดแดด
โอ้อันนั้นเขาจะเอิ้นไป
โดย
มันเคยเป็น
จังมันจะมีทุก
ผด
อยู่แล้วอันนั้นเนาะ
คนดอกอืม
แม่นเป็นผดเป็นหยังธรรมดาเด็กน้อยของเด็กน้อยดอกนะคะ
อืม
เพราะว่าเขายังบ่เคยชินอยู่กับนอกเดะเนาะ
อืม
ไคดอกช่วงนี้ก็บ่ได้หน้าร้อนปานใดเนาะ
เขาอยู่แต่ในหั้นนะ
โดยก็มีลมมีหยังอยู่หน่อยหนึ่ง
ก็ยังมีลมมีหยังอยู่
เป็นแนวใด
ไคอยู่เนาะ บ่ได้อยู่ไฟเนาะ
ข้อยอยู่
แม่น
แม่น
ปีกายนี่ข้อยอยู่ไฟเนาะ
แม่น
หนาวๆเลย
อืม
ซ้ำสิอาบน้ำร้อนน่ะมื้อเท่าใดหม้อ
โอ้ ข้อยก็ ข้อย เอ้อ ข้อย
ส่ำสิ
ข้อยได้ทับอัน
ดังไฟใส่เนาะ
ข้อยทับถ่านไฟ ข้อยเป็นคนทับถ่านไฟไผ
เออดีชาวเมย
ข้อย
อืม
ข้อยไปหาคนใส่ติเจ้า เออ ว่าร้อนเนาะ
เพิ่นคนใช่ก็ว่าว่ามันดาดคนว่าเด้อ บ่ปีกายมันมันหนาวกว่านี้ได้
แม่น ปีนี้
เนาะ
ปีนี้ร้อนเนาะ
ธรรมดาเนาะ
ปีนี้เนาะ
แม่นๆปี
แม่น
อากาศบ่ค่อยหนาวเด้อปีนี้เด้อ
นี้ร้อนได้
ก็พอดี
ปกตินี่เราเกี่ยวข้าวแล้วก็คือหนาวมาเลยเนาะ
หนาว
แม่น
ปีที่แล้วนี่หนาวตลอด
อันนี้ก็คือบอกเลยนะว่าคือเอื้อย
ร้อนอยู่แต่ว่ามันก็มีลมเล็กน้อย
เอื้อยบุญมาเพิ่นนี่จักสิอยู่กำร้อนหรือกำเย็น
อ๋อ กำร้อนแหล้วข้อยเนาะ
โอ
แม่นอยู่
้
เพิ่นเตรียมถ่านไว้บ่ก็หลาย
โอ๊ย
อย่าท่าย้านเจ้าของ
หลังใส่หลังใส่แล้วเนาะ
<laughs> นั่งกินน้ำร้อนมันง่ายแหล้วเพิ่น
ยุลงยุลง
มันมีแรงเนาะ
แม่นแหล้ว อาบน้ำเนาะ
แม่น
ตื่นเช้าอาบน้ำกิน
แม่น
แบบว่าเพิ่นนี่แบบกินรากไม้บ่
น้ำร้อน
หรือว่ากินน้ำมนต์บ่
โดยกินรากไม้ยาเย็น แต่ว่าน้องอาบน้ำเย็นแล้วก็เอาน้ำมนต์ผสมรากไม้น่ะมาต้ม
โอ
ต้มกิน
้
อืม อาบเย็นกินร้อน
โดย
แบบซี้ซะ เพราะว่าเรา
โอ้แนวนี้ก็ได้บ่
แม่นได้ได้ ถ้าสมมุติว่าเราสิกิน อ่า เย็นน่ะย้านมันพุนท้องเดะ มันสิกินได้มันได้
โดยแม่นเรา
อืม
บ่หลาย
กินได้ก็บ่หลาย แต่
แม่น
อืม
ว่ากินน้ำร้อนนี่กินลง
มันสิได้ได้ได้โดน
นมน้องเพิ่นก็ออกแรงแรงน้ำนม
โดย
เนาะจนเปียก
นั่นแหละ นั่นแหละลูกเพิ่นจั่ง อั่น จ้ำม่ำไวนะแก้มแดงอ่องต่องอยู่
แม่นอยู่
<chuckles>
อีกจักหน่อยเนาะ เพิ่นสิดูดแบบเต็มที่
เพิ่นก็นั่งกินเดะ เพิ่นก็สิเพิ่นว่า
ทาทาแป้งให้ลูกแล้วบ่
ทาแล้ว
มันเป็นผื่น
อาบน้ำยาแล้ว
ไผซื้อมาน่ะ
สาวไลกับสาวสายเพิ่นซื้อมามื้อนะ
โอ้แป้งเด็กน้อยนะ
โดย แล้วก็ทาแป้งอาบน้ำ
อืม ทาบางๆเอา
โดย
แม่นแหละ ทาค่อยลูบไป คือครีมอาบ
อาบมื้อจักเทื่อน้ำ
อาบให้แต่ตอนสินอนตอนแลงแหละ
อืม
อาบให้เทื่อหนึ่ง
คิ คือว่าครีมอาบน้ำก็ค่อยทาโลดให้ลึงเดะ มันบ่เป็นหวัดดอก
โดย
จักลูกข้อยบ่ได้มีครีมทาผิว
คนน้อย บ่ ครีมอาบน้ำ
เออครีมอาบน้ำบ่ <laughs>
โอ้ย <chuckles> ทางนี้ก็เว้าว่าครีม
ครีมอาบน้ำก็บางเทื่อว่าหาบ่เห็นก็บ่ใช้ซ้ำลูกข้อยก็ได้
ใช้โลด
แต่ว่าครีมอาบน้ำมันสิมื่นเนาะ เราอาบเนาะ
แม่นมันมื่นเด้ห้องน้ำ
ใส่สบู่นี่สิไคกว่าสบู่
อืมสบู่เด็กน้อยก็มีได้
เด็กน้อย สบู่แคนี่
แม่น
ครีมอาบน้ำนี่เราบาย
ลองใส่
มื่น
นี่มันอยากมื่น อยากหลุดมือ
หลุด ตกติ๊ไปงั้นเนาะ
แม่น
ตกอยู่แป้นเพลงแหละ อา อาบอยู่เทิงบ่นะ
แม่นบ่
อาบอยู่เทิงติเนาะ
โดยแม่น อาบอยู่เทิง แบบตอนนั้นน่ะอาบอยู่ตะล่าง เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อืม ย้านเวียนหัวเนาะย้านมันเวียนหัวเวียนหางเด้
อ๋อเด็กน้อย
แม่ก็อาบอยู่เทิงแม่นบ่
โดยอาบอยู่เทิงเบิดสอง
หั้นเดะอาบอยู่เทิงโลดนางเอ้ย แม่น สบายโลด
เพราะว่ามันบ่มีหยังเสียหายดอกว่าโจก
แม่น
จกลงไปก็ขี้ดินเนาะอืม
อาบโลด อาบโลด มันเราลงไปลงมาพัดว่า
ยังบ่ได้ก่อเด้
ยากแหน่
ถ้าว่าเราก่อแล้ว โอ้ บ่ได้เดะ
แม่น อันนี้มันสบายแล้ว อาบเทิงโลด
อืม อืม กินข้าวก็แซ่บอยู่บ่เจ้าก็
โดย แซ่บอยู่
โอ้
คิดอยากกินอยู่บ่จ้ำจอกจ้ำแจ่วกะ
ก็อยากอยู่แบบ
บ่ได้จ้ำบ่
อยากเฮ็ดอยาก อยากเฮ็ด <laughs>
แซ่บอยู่เนาะ แต่ว่าคะลำมันก็คือว่าแหละ คนคะลำเนาะ
โดย
อยากฮอดแกงหน่อไม้พู้นแหล้วเนาะ
แม่น
หั้นเดะ
แม่แกงมื้อนั้นก็อยากอยู่หั้กคะลำ
โอ๊ยกินบ่ได้เดะ
อืมแม่นเดะ ก็อดเอาก่อน
หน่อไม้มันเป็นของมักของดองแล้วเด้
มดลูกเรายังบ่ดี
มดลูกเราแหละเนาะเกิดใหม่
แม่น
อือ
ดุก่อนเนาะ
โจะก่อน
คำ คะลำระดับสามสี่เดือนพู้นแหล้วเนาะ
อืม
แม่น
สิกินได้
หลายเดือน
ข้อยบ่ข้อยบ่ฮอดเดือนได้สาวบุญมา
หากแต่ว่า
ข้อยออกกรรมมาโลด
ฮอดบ่
เขาเจ้าแกงหน่อไม้ เขาว่าแม่นหยังอะน่ะ อยากบ่ เขาเจ้าว่าอยากว่ะ เขาเจ้าก็ตักให้กินเฉย
บ่ คันว่าเราคะลำหลายก็มันบ่ดีเด้อ เพราะว่าเลือดเราจางมันสิเป็นอันผิดกรรม
มัน อืม แม่นล่ะ
อือ
ว่าซั้นซะ ก็คือทางเอื้อยเธอเกิดลูกมาก็กินเบิดทุกอย่างเลย
ขาดวิตามินเด้
แต่เราก็มันก็กลายเป็นอันชินบัดนี้
คะลำหลายก็อืม ขาดวิตามินเจ้าก็อ่อนแอล่ะ
แม่น มันก็กลายเป็นชิน
อืม
มันก็ธรรมดาเนาะ ลูกเราก็
แม่น
อ่า มันก็สิแบบว่า ลึงหรือว่าชินเนาะกับการที่แม่แบบนมเราเป็นจั่งใดลูกก็กินได้เบิดปกติคือเราหั้นแหละ
กินได้เบิด แม่กินได้
แม่น
ลูกกินได้ แต่ว่าเราก็พยายาม เออ ลูกอืดเราก็ลดลง
แม่น เราก็เบิ่ง เบิ่ง อ่า อ่า สถานการณ์ลูกเราหั้นแหละ
อืม
บ่แม่นสิว่าลูกยืงท้องแฮ่งกินโย่ ตดปูดๆเดะเนาะ <laughs> อืม
ไห้ ไห้ช่วงกลางคืนเนาะ
โดย แม่น ค่ำมากับว่าหลังตอนแลงข้าวก็ไห้
อืม เด็กน้อยมันไห้มันจะเป็นช่วงเด้
อ๋อ
โดย
ย้าน
เป็นช่วง
ย้านช่วงกำลังสิขึ้นเว เวทีเด้กำลังตั้งร้านตั้งหยังเนาะ
แม่น โอ้ เดือน เดือนหยังเกาะ ใกล้สิฮอดนั่นเด้ งานทาสแล้วเด้ เพิ่นสิกำลังซ้อม
เข้าไว้ <laughs>
ร้องเพลงบ่
ซ้อมไว้ วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดพู้นเนาะสาวเหมยเนาะ
อ่าก็คือว่าทาง อั่น อ้ายแสงเพิ่นว่าสิมาเดือนสาม ออกมาสามค่ำบ่เพิ่นถามนะ
โอ้
โดย
ก็เลยร้องไว้ท่าเดะนี่
โอ้ พอดีแล้วสิมาจัดวันเกิดให้ข้อยแล้วเนาะเดือนสามมื้อสามค่ำเนาะ
นั่นแหละฮ้อง แม่นบ่
แม่นแล้วเอ้า
อันนี้เพิ่นก็ว่าสิมา อั่น ร้องเพลงท่าพ่อเพิ่นพร้อม <laughs> หัดเสียงดีไว้เดะ
โอ้ โอ้
เพิ่นว่าจักสิว่าจั่งใดเดะ
เพิ่นสิรอมามื้อจบมื้องามเลยบ่
แม่นเพิ่นก็ว่าซั้นแหละ
โดยเพิ่นเว้าว่าสิมาเดือนสาม ออกใหม่สามค่ำเพิ่นว่า
นั่นเดะเพิ่นเว้าเมื่อคืน
อืม
เพิ่นว่า อั่น สาวเหมยเพิ่นว่า
เพิ่นอยู่ คนอยู่ไส
คนนคร
นครพนม
โอ้ อยู่นครพนม
นี่นะแถวธาตุนี่ล่ะ
แม่น ก็บ่ไกลก็บ่ใกล้กับเราดอกเนาะ
บ่ไกล
บ่ไกลบ่ใกล้
แม่น
พอไกลบินตก <laughs>
ข้ามแม่น้ำโขงแม่นฮอดลาวเลยแม่นบ่
แม่น ก็คือทางเพิ่นว่าสาวเหมยว่า อั่น จุข้อยนี่ไป อั่น งานอิหยังเพิ่นเว้าว่า งานบุญกองข้าวเพิ่นว่าอยู่พี้ แต่อยู่พู้นเป็นงานบุญกองข้าวบ้านเจ้ามันเดือนหยังเพิ่นว่าเดะ
เดือนสามออกใหม่สามค่ำ
แม่น ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดือนสามออกใหม่สามค่ำ เอ้อ ข้อยสิไปเดือนนั้นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เดะ
เปิด เปิดประตูเล้าเด้
อ๋อ เพิ่นสิมาเดือนสามออกใหม่สามค่ำ
แม่น แม่น เพิ่นก็มาตามมื้ออีกเดะเพิ่นว่า
คันว่าเป็นเดือนสากลนี่ก็ตกอยู่ประมาณเดือน
เดือนสอง
สองบ่
เดือนสอง
เดือน
แม่นๆเดือน
ลาวเรา
กุมภาเนาะ
สองแม่น
แม่นเป็นเดือนสอง โอ้
แม่นอยู่
กุมภา เดือนสองกุมภา
กุมภา ของข้อยก็
วันแห่งความรักเนาะ เอื้อยบุญตา
แม่นข้อย ข้อยนี่เกิดเดือนสอง แต่ว่ามาเป็นเดือนลาวก็เป็นเดือนสาม ออกมาสามค่ำ
อืม
แม่น
เฮ็ดนี่ซะว่าซั้นติ
แม่นแม่น ก็แนวนั้นแหละ
จื่อง่ายเนาะ
อืมจื่อง่ายนะ
วันเกิดเจ้า
วันเจ๊จื่อง่ายนะข้อย
การมีงานบุญก็แปลว่าเกิดโลดนะ <laughs> เนาะ
<chuckles>
ส่วนคนมักม่วนเกิดมื้อบุญโลด
ว้าย มักม่วนเด้อข้อยเด้อ
มันก็ชื่อบุญตาอีกเนาะ
แม่น
ดีแต่บุญ ดีแต่บ่ชื่อบุญเดือนสาม <laughs>
<chuckles> บุญ
เออ ทางน้องเพิ่นก็พู้น นอนจ้ำม่ำบ่ได้ติงบ่ได้หยังเดะพู้นเดะ เพิ่นนอน เอ้อ หายใจใหญ่แท้น่ะ
บ่ได้ปีนบ่ได้พลิกเพิ่นบ่
เปลี่ยน ปิ้นอยู่ตอนนั้นเอามาข้างนั้นเอามาข้างนี้ไป
อื
อืม แม่นแม่นพลิกเพิ่นโลดหัวเพิ่นจั่งงามเนาะ
ม
อืม
มัดคักคัก
นอนคักปานหยังเนาะ
หัวเปรี้ยว
บ่ร้อง
แม่น
โดยบ่ได้ให้ดอกกลางวันสิ
บ่ไห้
อืม
นอนอย่างเดียว
โดย
คือทางแม่ก็ได้นอนวันอยู่บ่
ก็นอนอยู่บางที
อืม
โอ้นอนอย่านอนหลายตาตูบเด้อ
เพราะว่าบ่ข้อยเห็นข้อย บ่ ข้อยเห็นข้อยได้ ข้อยกำลังสิอบผีอบสินะ เขาเอิ้นให้อบหยังเกาะ
ห่มห่มห่ม
เออ ห่ม
อืม
ข้อยหลับ หลับคาห่มหั้น
<laughs> ลุกมาน้ำว่าเบิดเบิดติ ว่าเบิดจักหม้อสองหม้อใส่น้ำบกเนาะ
แม่น อืมบ่ได้ได้หลับเนาะ อือ
เออ น้ำบกอะ
แม่น อาบน้ำยามเช้า
ไผบ่กิน ไผกินนำ
แม่น นั่นแล้ว
ไผกินนำ
คนบ่ได้กินเดะ ไผกินนำช่วยกันนี่
อุ๊ย มีแรงเด้อเพิ่นว่า
ก็เลยบก
ปกแล้วเพิ่นว่า <chuckles>
<laughs> ว่าว่าแล้วบ่ได้กินน้ำหลายกว่าหมู่อะ
ก็ไคอยู่อยู่กำเย็นเนาะ ก็บ่ทุกข์ส่ำอยู่กำ
แม่น
บ่เดะบ่ถูกเดะ
ร้อนเนาะ
อันนั้นน่ะ
แม่นกำร้อนอันตลอดเดะน่ะเนาะ
อันนั้น อันนั้นจั่งแม่นกรรมอีหลี
แม่น
บ่จักไห้บ่จักร้องแหล้ว
แม่น
ควันไฟเดะเฮ้ย
แม่น
เนาะ กรรมอีหลีโตนั้น
อา
น้องก็อยากอยู่ไผได้ตอนนั้น ย้านอยู่บ่ได้แม่เพิ่นบ่ให้อยู่เลยกินยาเย็น
อื
อืม
ม
ก็ย้าน
หากมันสิแตกต่างกันเดะ
อ้าว ซำอยู่ก็ขึ้นมาอยู่เทิงบ่
บ่ บัดข้อยว่าอาบน้ำร้อนเถอะผิวขาวเนาะ
โดยเพิ่นอยู่แต่ตอนแม่
แม่น
น้องอยู่ก็เพิ่นขึ้นมาอยู่เทิง
ผิวใสขาว
อืม มาขึ้น
เอาอันนั้นขึ้น
เอาหลังมาขึ้น
อยู่เทิงนี่แหละเนาะ
มาก็
อยู่ โดย
รองสังกะสีแม่นหยังหั้นแหละเนาะ
อืม
อืมตบเอาคือบ้านเรากิน
แม่น
แม่น
เด้ ตบอืม
ง่ายอยู่
ได้อยู่
ก็สบายอยู่
เอา เอาที่เพิ่นสบายใจเนาะน้องอุบล
ก็ไคอยู่ดอกเดี๋ยวนี้มีถ่านเนาะ
แม่น แนวใดก็ได้
แต่ก่อนนี่แบบนั้นเลย
ฟืน
ซูมฟืน
รุ่นข้อยก็ฟืนเดะ ข้อยก็
อืม จ้ะมื้อฟืนข้อยนั่นใช้ถ่านข้อยน่ะเบิดตั้งสิบกว่าสอบ
ถ่านฟืนเนาะ เออ
ข้อยก็ถ่านข้อยก็
คันไฟก็ถ่านก็แพงถ่านนี่บ่ได้เฮ็ด
อ้าว ข้อยน่ะจุเดะ เวลาร้อนใส่ก็มอดเอา
<chuckles> ข้อยใช้ถ่าน
ใช้ฟืนสิ ฮ้วย ควันแหล้วเนาะ
โอ้ยบ่
ไหม้เบิดมื้อเลยว่ะ
อีกอย่างบ่แม่นบ่ก็บ่ให้เนาะ เพราะข้อยเกิดลูกหนาวแรงเนาะ ช่วงนั้นเนาะ เดือนหนึ่งเดะ
อืม
หนาวแรงแบบว่า คันว่าเราร้อน หนาวแรงก็ชุ่มแรงนะ คัน คันว่า คันว่า อั่น มันมันก็ลดลงหั้นเดะ
<chuckles>
มันมี
อ่าลูก ลูกสาวเหมยข้อย ข้อยบ่เห็นเนาะ ข้อยไปเยี่ยมเพิ่น อ้าว ข้อยว่าไสลูกเพิ่น
เกือบแม่นเหยียบบ่
บ่แม่นเพิ่นนอนนำแม่เพิ่นเดะ ข้อย อ้าว ไสลูก <chuckles> พวกเพิ่นก็ตกใจว่า อ้าว ไสลูกเพิ่น <chuckles>
นอนนำกันกับแม่ แต่ลูกก็แต่มัน
แม่กับลูกนอนนำกันบ่
แม่นแท้ลูก ลูกแล้วมันสิร้อนสิเป็นอื่นเนาะ
อ่า ลูกก็ว่า อ้าว คือให้นอนนี้ ข้อยว่า ข้อยก็หาแหล้วเนาะ คิดว่าเด็กน้อยแบบ ลูก ลูกแต่ละคนน่ะ เขาจะแยกบ่อนนอนแม่นบ่ล่ะเพิ่นให้นอนนำกันแบบ
แม่น
ไฟก็สุมอยู่เดะบัดนี้ ข้อยว่า อ้าว ลูกอยู่ไสซะ เพิ่นว่า อ้าว ลูกข้อยอยู่ไสซะ เพิ่นอาบน้ำเนาะ เพิ่นตกใจก็หาลูก <chuckles>
อื
อืมแบบว่าย้านลูกเหี่ยวดอกว่ะ
ม
อือ
แม่นอยู่
ถูกไฟเดะ
อืม เพิ่นสิเหี่ยวบ่ถึกไฟ
แม่นว่าออกมาพี้เนาะค่อยเหี่ยว
อืมถือว่าทาง ทางน้องเพิ่นนี่ก็รอแต่ อ่า
ออกกรรม
ออกกรรมแล้วก็รอเพิ่นแหล้ว ทางอ้ายเพิ่นมาพู้นแหล้วนี่ หวังอยู่ดอกเนาะ เพิ่นเพิ่นให้ความหวังเราเดะ
โดย เพิ่นก็
มาหา
น้องเว้านั่นแหละ
อืม
เพิ่นว่าสิมาหา
โดย
มาหาทางลูกชายเพิ่น เพิ่นเว้า
มาผูกแขนเอาแหล้วเนาะ
เว้าง่ายง่ายเบิ่งก็เอื้อยสิไล่เบิ่งเด้อ เจ้าว่าว่าสิบมื้อออกบ่ มื้อที่สิบบ่ออกหรือว่า
ก็แม่เฒ่าเพิ่นว่าอยู่สิปลายพู้นแหละน้องหาว่า
ก็พออยู่ได้สิปลายมื้อเราหนึ่ง
เราก็หามื้อมันงาม แต่พออยู่เดะมันอยู่เย็น
แม่น
มาเราก็อยู่เย็นเนาะ
เนาะ
แม่นอยู่โลด
แม่น
แม่น
อยู่โดนก็บ่เป็นหยังดอก
พออยู่เย็นก็สิได้สาวบุญมา เวลากินเราก็กินดุเอาเดะนี่
แม่น
แม่น
เนาะนาง
ก็กินดู๋ก็ยังไคอยู่ใดเนาะ
โดย
ออกแล้วเนาะกินดุหลายก็ได้
ต่างปัวเราหั้นแหล้วเนาะ
น้องกินหลายกินบ่เดี๋ยวออกทางเก่า
หั้นเดะ
อีกอย่างมันกินบ่คือน้ำร้อนเรากินเดะ เราไป เราไปปวดเบาตลอด
แม่น ขนาดน้ำร้อนนี่เรากินเบิ่งประมาณเบิ่งเกือบสิบมื้อนี่ก็คือยังออกทางเก่าคือว่าเดะ
โดย
จักข้อยได้กินแล้วข้อยอยู่สิบมื้อสิบเอ็ดออก
เพราะว่าลูกทำอิฐเด้ ก็อยู่ประมาณสิบห้ามื้อเนาะ
อื มป๊อครึ่งเดือนเลยเนาะ
แม่น ก็ยังเก่งก็สิบห้าแม่นอยู่ สิบห้า บางคนก็ให้อยู่สิบห้า
ลูกอีกบัดหน้าอีกเนาะ หลุดลงอีก
แม่น จักบ่จักหลุดเลยข้อย
นี่มันสิ
ว่าหลายกว่าเก่าบ่จักลูกคนอยู่โต <laughs> ติดตามเราเนาะ
อะ ๆ
แต่ปีกายนี่มันพออยู่ได้อยู่กับก็ได้มันหนาวเย็นจนร้อนก็เดียวเนาะน้องเมย
แม่นแม่น ทาง
ปีนี้เนาะ ร้อนเด้ปีนี้
อืม ก็อยู่เรือนใน
หลายกว่าหลายปี
เนาะอือ ก็เลยอุ่นแหน่
แม่นแหละ จนร้อนเจ้าน่ะเนาะ <laughs>
เรือนหลังน้อยน้อย
แม่น ทางเราก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็
หลายแล้ว
แม่น ก็ให้น้องเพิ่นก็กินน้ำ
แม่น
แล้วก็
ซดให้เบิ่งหนึ่ง
อ๋อ ซดน้ำอีก
<laughs>
แบบได้นะ อยากลองบ่
แม่น
ข้อยอยากลองกิน
มันตึงกว่าเก่า
น้องบอกสิเว้นเด้เนาะ
น้ำนมออกได้ก่อนนี่
ออกซะบ่เฮ้ย
ฮ้วย มันก็มีส่วนแหน่นะน้อง
ออกเดะ แม่นแหล้วหมาก
เอ้า
น้ำมัน
เอ้า
ไม้นี่
ร้อน
ใหม่ดิ
หากไม้เพิ่นนางอันนี้เนาะ มันก็มีเบิดหั้นแหละเฮ้ย
โอ้
น้ำร้อนบ่นี่
โดยแม่ต้มขึ้นมาแต่เช้ามันให้
โอ
อืมต้ม้เอา
อุ่นนะ
บ่แม่นเย็นเด้อเฮ้ย
อืม
ข้อยสิตักไว้ในนี้แล้วข้อยน่ะ ตัวนี้ร้อนกินสดโก้
ข้อยตัก ข้อยแบบว่าน้ำ
มันคือบ่เป็น คือว่า
น้ำข้อยมันเบิดน่ะ
คนละแบบ
น้ำข้อยเบิดข้อยก็
ต้มหากไม้บ่คือน้ำ ซื่อบ่
น้ำ
หักไม้ไปอันนั้นเอามาเพิ่น
โอ้
แต่ของเรามันเป็นสีแดง
แม่น ของเจ้าสีแดงของเจ้าน่ะ
บุญบ่ได้ออก
บ่ อ่างยาเย็นกับยานั่นกันเด้
ต่างกันแต่น้องเอามาต้มซื่อเนาะ
ของเจ้ามันสิมีรากอันหยังก็หลายแบบว่าไม้แดงกกแดงหั้นเดะ มันก็เลยออกน้ำแดง
แม่น ของ แม่น
ข้าวต้มจุ่มสิไอ
อ่าเวลา เราก็ต้มมีใบเป้า ใบหนาด หอมมีแรงได้สาวบุญมาเจ้าไปเก็บมาไว้เด้อ
หอมใบมีแรงใบหนาดหั้นแหละ
ได้เรือนข้อยได้หลายเด้อ
ได้หลายหลาย
หลายบ่
แม่นเจ้าไปเอามา
เอาโลด
โอ้ย
ข้อยก็มักต้มนะข้อยน่ะ
ไว้โลด
ใบนา
อาบ
ใบเป้า
คันว่าเราบ่อยู่ดีสิมาอาบก็ยังมี
แม่น
ใบ
แรง
ที่อันว่าหยำข้าวหั้นบ่
แม่นแม่น
โอ้ใบมุกข้าวหั้นเดะเนาะ
ใบเป้ากับอ่า
หมกข้าว
อิหยังเกาะ กก ข้อยอาบน้ำแข้งข้อยขาวแดงขนาดเลยเหมือนกันเลย ข้อยบ่อยากคุกเลย แต่ว่า
กับอันต้นอิหยังเกาะ
ร้อนแต่ว่า อุ่นบ่
สาวตาต้นหยังเกาะต้นอันที่เขาเจ้าเอามานะ
โอ้
หยังล่ะ
หมักแรงบ่อี
กกกกแดง
ต้น อืม
พกแรง
เปลือกแดง
แดง
อืม
เปลือกแดงกกขาม
ในเด้ของมันเนาะ
แล้วก็ยังอีกบ่
แม่น
เปลือกขามเนาะ
แม่น เปลือกขามก็อาบพร้อม
เปลือกแดง
ที่มาต้มมันบ่
แม่นแล้วก็
แล้วก็อันนมสาว
แล้วก็
กกนมสาวพร้อม
ใบเป้ากกนมสาว
ต้มอาบบ่คือหลายอย่าง
ต้มอาบ
อาบ ข้อยอาบแล้วอาบใบหน้า
อืม
ใบหน้ามันสิหอมเวลาเราต้ม
อืม ไม่น่าใช้ตลอดไม่น่า
แม่นใบหน้า
น้องเพิ่นน่ะหน้า
หอม
มันสิหอม
แบบคิวเลย
หอมเลยนะเวลาต้มหอมได้
บ่เวลาต้มน่ะหอมเด้อนาง เวลาต้มเรามันอายมันขึ้นหอม
แม่น
อาบแต่ตอนเช้ามันสิมีแรงคัก
แล้วก็เราก็ ต้มผ้าโอ้ย
ข้อยไปอาบน้ำร้อนแม่ว่าช่างหัวแทงหัวขี้หล่น
ขามเด้จ้ะ
หัวขี้หล่นก็อ้าว
ต้นขามเด้จ้ะ
อืม ขามก็เอาแก่นขามเด้เปลือกอะเด้
แม่น
เอาอันดำๆมัน
บ่ได้เหรอเนาะเอาแก่นนั่น
<laughs>
เราต้มกินเด้อ คันต้มอาบแล้วแม่นแท้
ข้อยหันใส่เห็ดกระแด้งนำเห็ดกระด้างแดงเด้พี่น้อง
เอ้าคือใส่
เขาเจ้าว่ากินหยังกินบ่ผิดกรรม
มันบ่ผิดกรรม
แม่น
เอ้า
จื่อไว้เด้อ
มื้ออยู่โรงหมอก็ได้ยินเพิ่น
แม่นเห็ดกระแด้งเด้
แม่น
ต้มก่อน
นะเจ้าจื่อไว้เด้อบ่กินใช้ได้หม้อทุกเทื่อเลย
เอ้า
มันบ่เป็นหยัง หากก็
เห็ดกระแด้ง
ก็สาธุบ่ได้ฮอดเว้าฮอดหูเนาะ
มันเป็นสมุนไพร
ก็บ่เคยแพ้จักเทื่อ บ่ได้เคยผิดจักเทื่อเนาะ
แม่น ก็บ่ได้เคยเป็นดอกจั่งแนะนำหมู่หั้นน่ะกินแนวนี้แนวนี้เนาะ อืม
แต่บัวบ่เคยได้รู้บ่เคยรู้ดอก
อืม
เนาะ ถ้าว่าเราบัดรู้
อันนี้นำเพิ่นได้ให้เพิ่นได้ยินตอนนี้
แม่นแม่น ถ้าเพิ่นมา
เพิ่นครอบครัวเพิ่นมีลูกมีเต้าเพิ่นก็สิได้ไปปฏิบัติ
แม่นแม่นเลยว่าบอกกันล่วงหน้า
ส่วน นำ
แม่น
ป้าเว้านำน้องสิบนาทีได้เนาะก็สิลงห้องน้ำกันเด้อน้องเด้อซะเด้อ
โดยโดยโดยอะ
อืมบักหลาก็อย่าให้เด้อลูกเด้อ
แม่น
โดยอาสวัสดีน้องล่ะ
สบ
ก็ อ่า นี่เนาะ ก็ทางห้องน้ำน้องอุบลเพิ่นก็มุงสังกะสีแล้วเนาะ ก็คือทางน้องเพิ่นว่าก็มีแต่สิฉาบว่าซั้นซะเนาะ นี่ก็ปูนเพิ่นยังห้าสอบ เบิ่งสิเบิ่งทางในก่อนเนาะว่าฮอดแนวใด เพิ่นว่า อ่า สิเอาสังกะสีเฮ็ดฝาเพิ่นว่าแนวนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่ากว้างเติบเด้อเนาะ มันก็พอดีโอเคส่ำนี้ก็เนาะ
ทางใน
ทางในน่ะฉาบแล้วทางในค่ะ
แล้วแล้วน้องเหมยทางใน
แม่น ทางในน่ะฉาบแล้ว แต่ว่ายังแต่ข้างนอก แต่ก็เพิ่นมามื้ออื่นนี่ก็คือสิแล้วเลยแหละเนาะ
แม่นถ้าเอาถ้าเอาปลาที่
แม่น แต่มื้อคือว่าเพิ่นสิติดกระเบื้องพร้อมบ่ หรือว่าติดกะโลแหละเนาะมื้ออื่นนี้ ก็ถือว่าฮอดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ห้องน้ำนี่ก็ถือว่าฮอดเก้าสิบแล้วเนาะ
โอ้เก้าแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แม่น พู้
อ่า
น้ำก็
อืมแต่เพิ่นใส่สังกะสีแล้วเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิตักออกอีกน้ำนี่ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ต้องตักออกก่อนเพราะว่าบ่ตักนี่
อืม บ่ได้เลยเนาะ
คือว่าแล้วมันอ้าวมีฮอดอิหยัง
กบเพิ่นบ่จักเฮ้ย
เป็นเสือดอันนั้นบ่
หึ
เป็นซึมเนาะ
แม่นเอ้า
มันซึมนี่ดอกดอกว่า
คือซึมหลายแท้เฮ้ย
อืมน้ำออกบ่เลย
อันนี้ขนาดอันแห่เรานี่ แห่ก็ยังเหลือเด้อเฮ้ยน่ะ
โอ้ให้อันว่าอย่างละครึ่งกีบบ่
แม่น ก็บ่เปลืองเนาะ
อืมบ่เกินก็ได้
แห่ครึ่งหนึ่งทรายครึ่งหนึ่งก็ถือว่าบ่เปลืองปานใดนั่นแหละ พู้ อืม นี่ก็ถือว่าใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วเนาะ อ่ะ จั่งใดเราก็สิได้อัปเดตพอแต่ส่ำนี้เนาะ ก็สาวเหมยเองก็สิได้ขอปิดคลิปลงก่อน มื้อหน้ามื้อในสาวเหมยสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี